ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับ เป็นพระผงนะครับรุ่นอายุยืนของครูบาดวงดี นะครับวัดท่าจำปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ เป็นพระผงจันลอยนะกลมๆ นะครับรุ่นนี้ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับข้างหลังเขียนว่าโภคทรัพย์ นะครับเขียนว่าโภคทรัพย์ นี่ให้ดูขอบ รุ่นนี้ทันนะครับ ทันครูบาดวงดีท่านเสก นะครับข้างบนเขียนว่าอายุยืนนะครับครูบาดวงดีท่านก็เป็นพระที่ ต่างชาตินิยมเช่าวัตถุมงคลออกไปมากนะครับ กล่าวกันว่าถ้าอยากดวงดีก็ต้องบูชาวัตถุมงคลของครูบาดวงดีนะครับสมัยผมเด็กๆเนี่ย ใช้วัตถุมงคลนะเป็นพยานของท่านขึ้นรถเมล์นะครับส่วนใหญ่จะไม่เสีย นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียมันจะไม่ถูกเก็บค่าโดยสารนะเพราะตอนสมัยเด็กมันยังก้ำกึ่งเก็บไปเก็บอย่างเงี้ยคือพระท่านวัตถุมงคลท่านเมตตาดีมาก นะครับผมเล่นพระตั้งแต่สมัยนู้นนะหนึ่งแปดนะครับก็มีบางรุ่นที่เก็บอยู่ นะครับตั้งแต่สมัยนู้นก็มาก็มี สวยนะครับผม ก็ใช้ผง <coughs> มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับมาทำเป็นพระผงนี้นะครับหายากแล้วนะครับตอนนี้ สนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์กด ไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมและท่านจะไม่พลาด นะครับ ทุกข่าวสารข้อมูลวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ